ตัวนี้เอาลงเลยครับเพราะว่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ฮ้อนฮ้อนเนี่ย
เดี๋ยวซ้อมจากเพลงสองเพลงก็ได้ดอกครับ
สามสี่ชื่อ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 มอนิเตอร์หนาลงเลยครับลงอีกครับลงอีกชื่อทดสอบสามสี่ชื่อชื่อสวัสดีครับสวัสดีครับชื่อชื่อชื่อแห้งแห้งครับ ชื่อชื่อเอาขึ้นอีกเออเช็ค นี่นะเอาขึ้น ลงหลายพดแม่นเอาขึ้นอีก บ่ดังเลยนี่ เช็คชื่อชื่อแห้งพดวันนี้ลงอีกไหมเช็คทดสอบสามสี่เช็คเช็คสวัสดีครับเช็คเช็คขึ้นนิดนึงครับนิดหนึ่ง
มาแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นะครับคุณพี่เดือนเพ็ญอำนวยพร
ขึ้นนิดหนึ่งนิดหนึ่งเช็คเช็คเช็คโอเคครับโอเคโอเค
ต่อไว้แล้วตัวเพลง บ่อยากดอกมีมือปืนอยู่ <laughs> ครับผม
เช็ค
นี่ครับ
เช็คเช็คเช็คสู้เสียงกลางออกมาในข้างหน้าแต่ว่าสับบ่มาว่ะ เช็คเช็คเช็ค
ครับ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว เสร็จละพร้อมไปครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะครับ
สวัสดีค่ะ
คุณพี่เดือนเพ็ญ
เดือนเพ็ญอำนวยพรค่ะ
อำนวยพรครับ
ไม่ครับ
เมื่อนี้เป็นครั้งแรก หรือเทื่อแรกครับ
อ่า ค่ะเทื่อแรกถือว่าเป็นเกียรติอย่างสูงค่ะ ขอบคุณเพชรลำเพลินนะคะที่ให้โอกาสได้มีโอกาสมา ขึ้นเวที
เป็นเกียรติคือกันครับสำหรับทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ
<laughs> ค่ะ เดี๋ยวมื้อแลงมื้อแลงพ้อกันค่ะ
ที่ จวดจาดแน่นอน
จวด <laughs> จวดจ้าดจวดจ้าดเกม
<laughs> ในสไตล์
อ่ามาให้กำลังใจกันหลายๆเด้อค่ะ
ของเพิ่นครับผม
ซื้อบัตรเข้ามาให้กำลังใจหลายๆเด้อรอกำลังใจอยู่
ครับผมครับผม
ชื่อชี่
มือแรกนี่สิ
มาแห้งพอ
ก็คงสิหลายๆผลงานเพลงหลายๆผลงานก่อน
อ้าว
ค่ะ
ล่ำก็คงสินะครับ ฝากพี่น้อง เอฟซีแฟนครับ
มาพี่เอเปิดตัวนี้ป่ะครับ
ค่ะ
เช็คเช็ค
ฝาก
อยู่ใน
one two
ฝาก
กลุ่มปิด
two ทดสอบสามสี่เช็ค
อ่าฝากอ่าแฟนคลับอ่าแฟนเพลงเพชรลำเพลิน
สวัสดีครับสวัสดีครับเช็คเช็คนี่เป็น
ครับ
อ่าให้กำลังใจแน่กันแล้วกันค่ะมาม่วนนำกันค่ะ
เสียงจากเวทีการแสดงจาก
ครับ
ซื้อบัตรเข้ามาม่วนนำกันหลาย
ตัวนี้แหละตัวนี้แหละครับ
ตอนนี้คงสิรอ check sound นะครับเนาะ
เททดสอบทดสอบ
ๆ ค่ะ รอ check sound
นี่ ทางอาจารย์นักดนตรีนะครับกำลังเช็ครายละเอียด
รับรองว่าม่วนแน่นอนมื้อนี้
ครับนี่ครับ
ทดสอบทดสอบ
มาฮอดมาถึงแล้วครับนี่ เทื่อแรกหรือครั้งแรกนะครับ ที่
ค่ะ
ได้มาร่วม
เนี่ย เอาประมาณนี้เลยบ่
สร้างสีสันบนเวที
ค่ะ
นะครับถือว่าบนเวทีของหมอลำ
ตัวเลยเนาะเอาอะไรมาแม่นครับ
หมอลำน้องไม้เพชรลำเพลิน
อาจารย์ดำเอา
<laughs> ครับผม
<laughs> น้องใหม่แต่ว่าเอ่อคุณภาพเน้นๆแม่นบ่
ยังครับ พอแล้ว
<laughs> ครับผมโอ้ยยินดีหลายยินดีหลาย
พอแล้ว
ก็
โอเคครับนี่นี่สองตัวนี้เนาะ
มอนิเตอร์ไหมครับมอนิเตอร์ไม่ดังบ่ครับมอนิเตอร์ร่วมไหมครับ เอาเงียงอีกบ่ครับ
จานทูดังแง่งขึ้นบ่ฟังคุณ
จานทั่วเอาขึ้นหนึ่งบ่
โอเคครับโอเคเอาลงบ่
บ่เอาใจทำนั่นละดีแล้ว
เออโอเคโอเคเดี๋ยว
คุยกันจะเอาจักเพลง
แมนมันต้องเอาขึ้นนิด
ฟัง
แล้วครับคุยกัน
นึงเด้
ฮะ
เดี๋ยวฟังฟังเบิ่งก่อน
จักเพลง
ลองเช็ค sound เบิ่ง
เราส่งมานี่ว่าเจ็ดเพลงพะนะ
เดี๋ยวค่อยบอกกัน
ครับ
ค่ะ
ประมาณนั้นล่ะพอดี
เจ็ดก่อนลำเจ็ดก่อน
กับพอดีพองามเนาะ
ค่ะ
พอดีพี่น้องกินฮอด
ค่ะ
ขออนุญาต check sound สักหนึ่งผลงานเพลงแล้วกันนะครับ
เดี๋ยวพอพี่น้องเสียดาย
ค่ะ
เนี่ยนะครับ
โอเคครับเอาเลยครับซาวเลย
หมอลำเก่าๆล้วนๆเลยค่ะ
เช็คชื่อชื่อไม่ตัวนี้แน่แน่
ใส่โจโจใส่ลำเพิ่นน้ำในเด้อลำเพิ่นม้วนๆ
ค่ะ
ปั่นอะไร
ยนๆให้พี่น้อง
ปั่นไหนไม่แน่นะ
ได้ฟังน้ำเนี่ยเพราะว่าขึ้นมาบนเวทีลำเพิ่น
ชื่อชื่อ one
เพิ่นอยากฟังอ่า
<laughs>
เอาเสียงเปิด
คุณพี่เดือนเพ็ญลำเพิ่นซั่นเด้เห็นพี่น้องเอฟซีแฟนคลับเพิ่นถามหา
นี่โนเอาเปิดขึ้นมา
เปิดขึ้น
หลาย
ค่ะ
แม่เอาขึ้นมองกองล่ะ
นะครับ
ไม่ดูไม่ได้ยิน
นี่ครับเจ้าของผลงานเพลง
เช็คเช็ค one two
บ่ว่าสิเป็นขอเป็นแรงใจ
two ทดสอบทดสอบสวัสดีครับ
ขอเป็นแรงใจนะคะเล่มหน้าเล่มนางคนหลังยัง
เอาเศร้าแหม่ไปครับเศร้าแหม่ไป
เศร้าแล้วครับกำลังหนุ่ม
คอย ชาติหน้าคอยพบ
โอเคครับ
หนุ่มหนุ่มแล้วครับ
กันเธอคือฆาตกรสายตา
ครับ
ผม
ภาษารักเป็นไม่สารค่ะ
สวยครับสวย
มีแต่เพลงฮิตฮิตเพลงดังนะครับที่เอา
ขัดโลลงเสือเมื่อกี้
มีมีแต่ที่สุดของเดือนเพ็ญ
อาจารย์ตีเปอร์เบิ้งครับ
<laughs> แล้วก็บนเวทีหมอลำทุกคณะก็ต้องเอาไป
เอาเอาหน่วย
นะครับขับร้องไปบรรเลง
หน่วยไงนะครับหน่วยไง
ค่ะ
นี่ครับล้วนแล้วแต่เป็นเพลงที่มีคุณภาพครับ
<laughs>
ที่เพิ่นได้
ไปครับ
เป็นต้นฉบับอ่าหรือ original นะครับ
ค่ะ
ที่ให้
เอาซื้อบัตรเขามามวนน้ำกันหลายๆค่ะมาให้กำลังใจเพชรลำเพลินนะคะคุณพ่ออภิ
ครับ
อันไหนครับ
รดี เมื่อนี้ยังมีพี่ยิ้มพิมพ์ใจเพชรพระล้านชัย
คีย์บอร์ดไล่เอลอ๋อเรียนมาครับ
อ่าผู้บ่าวรูปหล่อนะคะผู้บ่าวบูธจักรพันธ์
ซึ่ง
แม่นครับบุตรจักรพันธ์
นะคะพูดนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
มา
ปาด
นะครับ
ฮอดแล้ว
แม่ได้ออนซ่อนยังยังนี่
ลูกที่เล่นเครื่องไหม
มาฮอดแล้วมาฮอดแล้ว
มาเด้อพี่น้องมามวนน้ำกันเด้อซื้อบัตรเขามามวนน้ำกันค่ะ
ครับผมเอาก็ถือว่าเป็นบรรยากาศนะครับตอนนี้นะครับรอ
แห้งบ่ครับ โอเค
sound check นะครับ
อาจารย์เปิดหน่วยไงนะครับ
กับคุณพี่เดือนเพ็ญอำนวยพรหลังจากที่
อาจารย์เปิดหน่วยไงนะครับ
นะครับ อ่าคุณแม่พิมพ์ใจเพชรพระล้านชัยเพิ่นกะ
อาจารย์นุครับเปิดหน่วยไงนะครับ
ผ่านไปแล้วเพิ่น
ยินดีต้อนรับ
sound check มาแล้ว
ได้ยินแต่
อาจารย์
ได้ยิน
เสียง
ไม้ด้วยแล้ว
บ่ครับ
ได้ยินแต่เสียงอยู่ใส่ผู้เนี่ย
กันนะฮะ
<laughs> ได้ยินแต่เสียง
เครื่องเป่ามาครบไหมครับ
นี่ครับ
กันมาแล้วก็ประจำเลยเด้อครับเด้อที่ทดสอบ
มาแล้วครับ
ด่วนๆครับด่วนๆครับ
เสียงนะครับ
ถือว่าเป็นบรรยากาศเอาขอบคุณหลายๆครับ
ค่ะ
แล้วๆจังลงไปกินข้าวน้ำกันเด้อ
ค่ะค่ะ ค่ะ
นี่ครับบรรยากาศตอนนี้ครับนักร้องสาวเสียงเด่นเดือนเพ็ญอำนวยพรครับ
เครื่องเป่าครับขอประจำตำแหน่งเลยเด้อครับเด้อเดี๋ยวจะทำการ
มาแล้วครับ
check sound อีกสักรอบหนึ่งนะครับ
บนเวทีตอนนี้ครับ
เปิด แอล อาร์เบิ้งนะครับอาจารย์นุครับเปิด แอล อาร์ เบิ้งครับตุ้มตุ้มโอเคไหมครับโอเคครับเอาเศร้าเลยครับอาจารย์ซ่อเขาพอดีเลยครับ
นิโน่เลยนิโน่อยู่ข้างหน้าเลยเปิดเลยพี่
check sound เลยครับพี่ไปครับ
นิโน่ครับเอาคีย์บอร์ดฟังกีตาร์ลงนิดนึงครับเอาจานโดน
โอ้ย
เอา
เปิดได้เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ชื่ออันนี้ไม่พี่ไปบ่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับ
เอาคีย์บอร์ดลงจ้ะเอาเรามุดตัวได้ยินติ
ชื่อโลเอาเอาลงอีกครับ
อ่าโอเคครับแป๊บนึงนะครับ
โลโลอืม
แรงไหมครับ
เอาเอาลงเยอะเลยโลโลโอเคโอเคครับชื่อโลโอเคอีกนิดนึง
เอาฝากพี่น้องนะครับ
ชื่อเจ็ดเจ็ด
เอฟ ซี แฟนคลับ
เจ็ด
ตัวนี้ป่ะครับ
ทุกๆกำลังใจครับใกล้สิถึงเวลาแล้วนะครับ
ไม่ไม่
พี่น้องก็สามารถทักเข้ามาทางเพจเพชรลำเพลินได้เลยเด้อนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ชื่อโล
นี่ก็
เจ็ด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 
ทาง คุณพี่หรือคุณแม่เดือนเพ็ญอำนวยพรนะครับมาถึงเป็นที่เรียบร้อย
โล โอเคครับ ก็โอเคแล้วครับ ชื่อโล
ในส่วนของ
คีย์บอร์ดเอาลงมาครับ
นะครับ
เอาเล่นเลย check sound เลยครับ
โลโล
ศิลปินมื้อนี้ก็
ขอบคุณครับ
สามท่านครับที่มาร่วมสร้างสีสันบนเวทีลูกหลานหมอลำเพชรลำเพลินครับ
อ่าอาจารย์คือลืมป่ะ
เอาทุกระบบถือว่าพร้อมครับพร้อมที่
ฮัลโหล
จะได้ นะครับเปิดทำการแสดงในการไลฟ์สดกลุ่มปิด อี พี พิเศษใน อี พี นี้ครับ นี่ครับถือว่าเป็นการ นะครับทดสอบหรือ sound check นะครับ
ฝันให้ไกลใจเกินร้อย คอยว่าที่ตั้ง ทา อย่ารอวาสนาบองงอเมื่อเข้าเบา บองงอเท่า ให้นาง มอง ข้างซ้ายนั้นแม่นน้อง ขัวแม่นพี่ ที่เคียงควัน หวนไปถึงการไกลเจ้าเพิ่งไผ่ สิมา ช่วย บัดหา สวย ยังมี น้อง
เอาพี่น้องครับฝาก กำลังใจพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับสุขุชนครับ
อยู่ห่างไกลเพราะไกลไม่ไกลสุดโลเกิดมาเพื่อสู้ฉันอยู่ข้างเธอเสมอ พัฒนา เราหาว่าเราต้องเจอ รู้ไว้เธอว่าฉันต้องทุกกรณีทางอะไร ให้พบกันทุกเมื่อกัดก่อนเพื่อ อดทนก็ไม่ยอมเลีย ใจลูกพี่จริงจังตะกอใจลูกพี่จริงจังตะกอได้เห็นพี่ก็ออกกินเหล้าดังเงาหน้าเศร้าๆคือรันสับสนแย่สายตาคนที่เป็นมองมักเยยโอ้โอเคมีสำนักลอยโอ้โอเคมีสำนักลอยอยากบอกเลยพี่น้องอีกคนกับจักแม่ก็แรงใจอยู่พอพี่ได้รับรู้ว่าที่นี่บ่ดีคนมาพี่อีกเพียงเลยของยับชิมุนสุดแต่สิเดเมื่อนี่อ่า ปัญหามากมายคนร้ายจะกันฉันมาเรา ใครใครลูกเราคนเขาใจคนเขา แกมาสาวสู้ทุกอย่างไม่มีเรื่องราวตั้งเดินใจสู้เขาแต่น้องน้อยทำรังของหลวงแสงรังเข็นก็เป็นขวัญใจคนจนแอบก็ทน คนเปียกจนตามัวอย่ากลัวพี่อย่ากลัวเชื่อเถิดตัวน้องเป็นแรงใจ ความยังได้แรงใจยิ่งใหญ่ความยังได้แรงใจยิ่งใหญ่เติมแรงใจอย่างน้องอย่ายอมหมดมาหากพี่นะหากพี่รักพี่หญิงคือแรงใจหากใจบอกให้มา หากพี่ชาย บ่ไม่มา
เอาสำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี แฟนครับทุกๆกำลังใจครับขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาชมบรรยากาศในคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องทุกๆคอมเมนต์นะครับถือว่ามื้อนี้ครั้งแรกของนะครับคุณพี่เดือนเพ็ญอำนวยพร นะครับที่มาร่วมสร้างสีสันบนเวที
ไปสัก
ไลฟ์สดกลุ่มปิด
ลองแดง
ใน อี พี พิเศษนี่ของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินครับ
เจอกันดาที่ทั้งน้อย
นี่ครับจวดแล้วครับจวดแล้ว
ที่โตกับแม่จึงร้องแห้งเล่น
พอกันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เพียน้อย ก็มาคอยจากคนคอยที่น้อยเพียงมา ที่ดังแล้วคือตั้งแต่ของพี่ก็เกี่ยว เด็กบ้านพอเดียวเด็กคนเดียวเมื่อไปไหนที่มา ที่ทำให้เราบอกตามตามเลยคำสัญญา ลืมสาวชาวนาที่จะพาเที่ยวบนปีกาย